สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านวันเนี้ย เช้าวันหยุดเลยหนาวอากาศหนาวเลยนะที่บ้านลุงเนี่ย มาทำงานกัน งานที่ค้างคากันอยู่ ฝาบาตรลุงยังทำไม่เสร็จป่าเดี๋ยวเราไปดำเนินการกันเลย ต่อจากคราวที่แล้วเพราะว่าคราวที่แล้วรู้สึกมันเดี๋ยวมันจะยาวไปแล้วลุงก็เลยตัดมันเหลือสั้นๆก็เลยทำเพิ่มมาอีกหนึ่งคลิปไปเดี๋ยวไปดูงานกัน ก่อนอื่นที่จะเริ่มงานนะลุงก็โชว์ไอ้นี่ ตัวจับใหม่ ลุงก็ต้องรอนานอยู่หน่อยก็แล้วลุงไปทำเกลียวเพิ่มมานี่เกลียวตัวด้านในเนี่ยมันใหญ่ ส่วน ที่เครื่องกลึงลุงนะมันตัวนิดเดียวลุงก็เลยไปทำเกลียวมานี่ทำตัวต่อมาใหม่ มันก็เลยรออยู่นานพอสมควรเลยนะ ลุงกลึงเข้างานเยอะ ลุงก็เลยต้องรอ เนี่ยเดี๋ยวลุงก็จะเอาไม้มาจับตัวนี้ทำเป็นหัวจุก จับที่ฝาบาตรอีกทีนึง เตรียมไม้มาแล้วเดี๋ยวค่อยดูกัน ส่วนเดี๋ยวดูให้ดูตัวนี้อีกตัวแล้วกันเอานั่น ตัวเจาะ ยันศูนย์หลังนั่น ที่ลุงซื้อมานะเขามีตัวนั้นมาให้มันไม่มีจับดอกสว่านสำหรับเจาะรูไม่ได้เหมือนกันนะเขาจะมีเนี่ย ของโอ้ยเดี๋ยวขอสว ของราคาถูกมันจะไม่มี เผามันจะเล็ก ใส่ รูไอหัวดอกจับไม่ได้ลุงก็ต้องทำเพิ่มขึ้นมาอีกกันนี่ ใช้ไม้เลย ใช้ไม้ทำขึ้นมานี่ ตัวนี้แหละเดี๋ยวค่อยดูแสดงวิธีกันอีกทีนึงเดี๋ยวลุงจะอธิบายไว้อีกรอบนึงแล้วกัน ตอนนี้ขอทำงานก่อน นี่มีรอยร่องรอย เดี๋ยวจะเจาะรู เพื่อจะเอานำตัวฝาเนี่ยไปต่อกับ ตัวหัวจับ ลุงก็จะทำการเจาะรูเนี่ยมันมีรอยมาร์กอยู่ตรงนี้พอดี ลุงก็จะใช้หัวเจาะนี่แหละ เจาะนำเข้าไป บริเวณนี้เจาะเลย แตกนะแตกนะแตกนี่ว่ากูโอ้ย ส่วนของด้านในอันนี้ก็ต่อแล้ว ที่ว่าเป็นรูทะลุอันนี้ก็ใช้เรซินหล่อเข้าไปแล้วผสมขี้เลื่อยเข้าไปสักนิดนึงแล้วก็ปัดละเอียดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูขั้นตอนด้านหน้า มันจะเอี้ยวนิดนึงเพราะว่า ลุงเจาะรูไม่ตรงมันก็เลยจะเพี้ยนๆนิดนึงจะไม่ยุ่งกับตัวฐานนี้แหละ แต่ปรับด้านฝานี้นิดนึงที่ว่าหล่อเรซินไว้แล้วก็ทำเป็นหัวจับไปด้านนู้นด้านนี้จะไม่นั่นมันแล้วเพราะว่า ลุงได้ลองไว้พอดีกับบาทไว้แล้ว ไปเดี๋ยวไปดูฝั่งขนุนกัน ถึงขั้นตอนการลง เงาแล้วนี่มีแลกเกอร์ อยู่ เดี๋ยวลุงก็จะ ลงแลกเกอร์ลงแว็ก ลงเงาเลย นี่ ลงสักสองครั้ง สองครั้ง แล้วก็จะมาปัดเงาอีกรอบนึง นี่ เทมาเลย แลกเกอร์ ไม้นี่มันจะเหลืองๆหน่อยนะแต่คราวหน้าคราวต่อไปลุงก็จะใช้ ถึงขั้นตอนการลง เงาแล้วนี่มีแลกเกอร์ อยู่ เดี๋ยวลุงก็จะ ลงแลกเกอร์ลงแว็ก ลงเงาเลย นี่ ลงสักสองครั้ง สองครั้ง แล้วก็จะมาปัดเงาอีกรอบนึง นี่ เทมาเลย แลกเกอร์ ไม้นี่มันจะเหลืองๆหน่อยนะแต่คราวหน้าคราวต่อไปลุงก็จะใช้ แลกเกอร์ที่เขาเคลือบรถยนต์นั่นนะ เคลือบรถยนต์นั้นมันจะใสนะ ใสแล้วมันจะดู เงาวิ่งกว่านี้ ตอนนี้มันยังไม่มีอยู่ ก็เลยใช้แลกเกอร์เป็นขวดเนี่ยไปก่อน นี่เลยแปรงของแม่บ้านเขานั่นแหละลุงก็ จัดการเอามาใช้เลย สักสองรอบ ลงด้านในก่อน ขั้นตอนการลงเงา ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลุงก็จะไปตากแดดไว้ให้มันแห้ง แล้วลุงก็ จะมาปัดเงาอีกทีนึง เดี๋ยวลุงก็จะปัดเงาแล้วลุงก็จะนำมาโชว์ตอนอยู่หน้าคลิปนั่นแหละ วันนี้สาระลุงก็ประมาณนี้เลย ขั้นตอน การลงเงาก็เรียบร้อยแล้วต้องขอขอบคุณนะ ทุกท่าน ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียว ลุงเขียวก็จะพยายาม หาสาระดีๆมาฝากกันอีก ถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์มีสาระ ก็ฝากกดติดตามช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียวด้วย ขอบคุณนะทุกๆคน สวัสดี